สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บผลสตรอเบอรี่กันอีกแล้วค่ะ สุกอยู่เยอะแยะเลยค่ะ มาเก็บเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม ผลสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 80 ค่ะ ที่มองเห็นอยู่นี้ก็ กำลังสุกสวยๆเลยค่ะ ผลใหญ่ๆนะคะ เก็บเลย มาค่ะ เก็บเลยค่ะ ขอเก็บหน่อยนะคะลูก โอเค น้องบอกโอเคเก็บเลยครับ นี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ เราปลูกไว้ทานเองค่ะท่านผู้ชม เราก็เก็บ ผลสุก ได้ทุกวันเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นมีผลที่เพิ่งจะเกิดอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็สุกแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้เขาก็โต แล้วเขาก็จะสุกกันแล้ว สุกเป็นพุ่มๆพวงๆเลยค่ะ มีดอกเยอะเท่าไหร่ก็ได้ติดผลมากเท่านั้นเลยค่ะ นี่ก็นี่กำลังใกล้จะสุก นะคะ เขาก็ห้อยย้อยกันเมื่อวานก็เพิ่งจะเก็บไป อันนี้คือ ที่เราเอามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ กล่อง เหมือนเวลาเราไปซื้อเขาเลยท่านผู้ชม เขาก็จะเก็บใส่กล่องอย่างนี้ให้เราค่ะ ท่านผู้ชมดูผลนี้สิคะ ผลนี้ใหญ่เหมือนกันค่ะ แดงด้วยค่ะ แดงแดงใหญ่ๆ เก็บเลย ได้กี่ลูกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาชมกันเนาะ ตอนนี้เราไปเก็บก่อน เราไปเก็บก่อน พี่ด้าเดินออกไปแล้วพี่ด้า ด้าบอกแม่เก็บนานด้าไม่รอแล้ว ก็แม่อยากจะเชยชมก่อนนี่นะด้า ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม สองผลสองลูก แดงแดง เสียงเด็ดขั้วดังปักปัก ดูตามพุ่ม ดีค่ะ เอาถุงคลุมไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะลูกเขาก็จะสะอาดไม่ไปถูกดินเปื้อนค่ะ นี่ก็เก็บกันสดๆในบรรยากาศ ยามเย็น <laughs> เก็บสตรอเบอรี่ยามเย็นๆ ทางนี้อีกค่ะท่านผู้ชม ทางนี้อีก2ผล เก็บกันเลย ไม่ต้องรอแล้ว ตรงนี้ ลูกเบอเริ่มเทิ่มเลยท่านผู้ชมดูค่ะ ลูกสวยจริงๆเลยนะคะ สีแดงฉ่ำเลยค่ะ สีแดงมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุก ผลใหญ่รูปหัวใจเด็ดเลยค่ะ จะมีทั้งผลใหญ่ มีทั้งผลเล็ก ปนๆกันอยู่ค่ะ สวยจริงๆ สตรอเบอรี่ของเรา ค่ะ ยังมีอีกนะคะ ข้างนี้ก็ยังมีค่ะท่านผู้ชม กอเดียวกันนะคะ ผลใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ เอาไปใส่กล่องก่อน ได้หลายลูกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาที่กอนี้กันบ้าง กอนี้ก็มีลูกสุก เด็ดเลยค่ะ เสียงเด็ดดังปะ ดีจังเลย ลูกไม่เปื้อนดินแล้วค่ะ ดีที่เรา ห่อ คลุมได้ทันนะคะ ก็เลยสบายเลยค่ะ ได้รับประทานผล ที่สวยๆ ใสๆ แดงๆ เต่งๆ อย่างนี้ค่ะ โอ้ ทุกวันเลยท่านผู้ชมเราก็จะเก็บได้ค่ะ ไม่ต่ำกว่า10ลูก ได้ทานผลไม้สตรอเบอรี่ของเราเองทุกวันเลยค่ะ มองลงมาจากบนบ้านเห็นผลสตรอเบอรี่ห้อยเป็นพวงเลยนะคะ เห็นเขาห้อยแล้วเราก็เอ้ย ตื่นเช้ามาก็มีอะไรที่จะต้องตื่นเต้นได้เก็บสตรอเบอรี่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เขาน่าจะเห่าอะไร ถ้าจะเห่านาน ท่านผู้ชมคะ เราไปทานสตรอเบอรี่กันดีกว่านะคะ ไป ทานสตรอเบอรี่ด้วยกันเลย ไปค่ะ